นี่ว่างจากอัตตาคือตัวตนว่างจากอัตตนิยาคือของตนแล้วมันจะยึดถือได้อย่างไรครับ จิตมันไม่ยึดถืออะไรไม่ยึดถือสิ่งใดในโลกจิตมันก็ว่างเอง พระองค์จึงทรง กำชับว่า โมคคราชนะ จงมองเห็นโลก โดยความเป็นของว่างอยู่ทุกเมื่อ สุญญโตโลกังอเวกขัสสะโมคราชะสทาสโต โมคราช จงมองเห็นโลกโดยความเป็นของว่างอยู่ตลอดกาลทุกเมื่อเถิด แล้วท่านก็แสดงว่าโลกนี้มันว่างจากอัตตาว่างจากอัตตนิยา ถ้าใครมองเห็นโลกว่างจริงว่างจากตัวตนว่างจากของตนจริงแล้วมันจะยึดถือได้อย่างไร พอมันไม่ยึดถือจิตมันก็ว่างเองนี่แสดงว่า ทรงประสงค์ให้ รู้จักทำจิตให้ว่าง เพราะไม่ยึดถือสิ่งใดๆในโลก ถ้าว่า เสมอ